ตัวนี้ก็จะมีโปรโมชั่นนะคะ ก็คือดาวน์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผ่อน สี่ ปีนะคะ ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ กันไปเลยค่ะ สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องติ๋วผู้หญิงขายรถค่ะ วันนี้นะคะ ติ๋วก็จะพานำชมตัวรุ่น Revo สองจุดสี่ ตัว Z Edition ค่ะ คุณลูกค้าจ๋านะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะที่ต้องการอยากดูตัวรุ่น Z Edition นะคะที่ถามเข้ามาในช่องติ๋วผู้หญิงขายรถนะคะ วันนี้ติ๋วมารีวิวจัดให้นะคะ ถ้าชมแล้วนะคะก็อย่าลืมแชร์กันด้วยแล้วกันนะคะ คุณลูกค้าจ๋านะคะ จะเป็นกำลังใจที่ดีมากๆเลยนะคะสำหรับรุ่นคันที่โชว์อยู่นะตอนนี้นะคะ จะเป็นตัว Revo สองจุดสี่ Mid นะคะ ตัว Z Edition นะคะ เป็นเกียร์ธรรมดาค่ะนะคะ ตัวนี้มาพร้อมราคาอยู่ที่ แปดแสนสองหมื่นสองพัน บาทค่ะ คุณลูกค้าจ๋านะคะ เป็นตัว Z Edition นั่นเองนะคะ ปกติติ๋วจะทำตัวรีวิวตัวยกสูงตลอดเลยนะคะ เป็นตัว Prerunner ตลอดเลยนะคะ วันนี้นะคะจะพาลูกค้า เอฟ ซี นะคะ แต่ละท่านนะคะ พานำชมว่าตัว Z Edition เนี่ย มันแตกต่างจากตัวสูงยังไงเนาะ แล้วก็ความแตกต่างมันมีอะไรบ้าง ล้อแม็กเท่าไหร่อะไรยังไงนะคะ เดี๋ยววันนี้เนาะติ๋วก็จะพานำชมนะคะ แล้วเจาะลึกกันไปเลยนะคะว่าตัว Z Edition เนี่ยมันแตกต่างจากตัวยกสูงยังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันค่ะ ชมในส่วนของตัวด้านหน้ากันก่อนเลยนะคะ คุณลูกค้าจ๋าในส่วนของตัวรุ่น Mid นะคะ ตัว Z Edition นะคะ หรือว่าตัวเตี้ยของเรานั่นเองนะคะสำหรับลูกค้าที่แบบว่าสายแต่งสายเท่เนาะอาจจะชอบลุยๆ อาจจะชอบแบบว่าสายแบบเอาไปแต่งนะคะ อาจจะชอบเป็นตัว Z Edition นะคะอ่านะคะ มาในส่วนของตัวด้านหน้าเลยค่ะ คุณลูกค้าจ๋าไม่ได้ขี้เหร่กับตัวยกสูงเลยนะ ก็คือมาพร้อมกับไฟหน้า แอล อี ดี นะคะ แล้วก็ไฟ Daytime Running Light นะคะ แล้วก็มาพร้อมกับไฟตัดหมอกแบบ แอล อี ดี ให้แล้วเรียบร้อยนะคะ นี่เลยนะคะ มาเหมือนกับตัวยกสูงเลยนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับตัวกระจังหน้านะคะ เป็นสีดำ Piano Black นะคะ อันนี้เป็นกระจังหน้าแบบใหม่แล้วเนาะ ก็คือตัว Minor Change นั่นเองนะคะ นี่เลยค่ะนะคะ ในส่วนของตัวด้านหน้านะคะ คุณลูกค้าจ๋านะคะ แล้วก็ใส่สัญลักษณ์ตัว Hilux ตรงนี้นะคะ ซึ่งตัวเดิมจะยังไม่มีเนาะ แต่ว่าตัวใหม่เนี่ยจะเป็นสัญลักษณ์ Hilux อยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็กระจังหน้าเป็นแบบ Piano Black เนาะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นแบบ สีดำนะคะ คุณลูกค้าจ๋านี่เลยค่ะนะคะ มาพร้อมกับ ไฟ โปรเจคเตอร์แล้วเรียบร้อยนะคะ เป็นแบบ แอล อี ดี แล้วเรียบร้อยนะคะ ในส่วนของตัวด้านหน้านะอ่ะเดี๋ยวติ๋วพานำชมในส่วนของตัวด้านข้างกันนะคะ คุณลูกค้าจ๋านะคะ ในส่วนของตัวด้านข้างตัว Z Edition นะคะ เน้นย้ำค่ะนะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับล้อแม็กขอบ สิบเจ็ด นะคะ คุณลูกค้าจ๋านะคะ นี่เลยค่ะ ตัวนี้มาพร้อมกับแม็กขอบ สิบเจ็ด นะคะ หรือลูกค้าต้องเอาประกันต้องการที่จะไปเปลี่ยนแม็กก็แล้วแต่อันนี้คุณลูกค้าตกแต่งเลยนะคะ แต่ว่าที่มาจากโรงงานนั้นจะเป็นขอบ สิบเจ็ด นะคะ แล้วก็นะคะหน้ายางนะคะจะเหมือนคล้ายๆยางรถเก๋งนะคะ ตัวนี้ก็คือจะทำให้รถเนี่ยค่ะนิ่มนวลมากขึ้นนะคะ ก็คือปรับให้ตัวแก้มยางเนี่ยเล็กลงนะคะ เหมือนจะทำทำเหมือนคล้ายๆรถรุ่นรถเก๋งนะคะ ซึ่งจะทำให้นิ่มนวลกว่ารุ่นก่อนหน้านี้นะคะ แล้วก็มาพร้อมกับดิสเบรกหน้านะคะดิสเบรกคู่หน้านะคะ แล้วก็นะคะตัวนี้นะคะมาพร้อมกับตัวนี้เลยนะคะ เป็น ไฟเลี้ยวนะคะ กระจกไฟเลี้ยวเนี่ยเป็นสีดำเงานะคะ พร้อมกับไฟเลี้ยวตรงด้านข้าง แล้วก็สัญลักษณ์นะคะ จากเดิมเนี่ยเป็นสีโครเมียม แต่ตอนนี้จะเป็นสีดำแล้วนะคะทำให้ดู หล่อๆเท่ๆขึ้นเนาะดุขึ้นเอาง่ายๆเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวมือจับค่ะนะคะจากเดิมเป็นโครเมียมนะคะ ตอนนี้ก็จะเป็นสีดำเงานะคะ มือจับนะคะ ก็จะ match กันกับตัวกระจกมองข้างเนาะนี่เลยค่ะ เป็นแบบนี้เลยนะคะสำหรับรุ่นตัว Z Edition ตัว Minor Change นะคะ เดี๋ยวติ๋วพานำชมด้านในกันค่ะไปค่ะ ดูในภายในในส่วนของตัวรุ่นตัว Z Edition กันนะคะ คุณลูกค้าจ๋านะคะอ่ะตัวนี้เป็นตัว Mid นะ เป็นเกียร์ manual นะคะ ที่ภายในที่ติ๋วพานำชมอยู่นะตอนนี้นะคะ มาพร้อมกับพวงมาลัยนะคะ เป็นอ่า ออปชันฟังก์ชันตรงพวงมาลัยให้แล้วเรียบร้อยนะคะ จะคล้ายๆตัวยกสูงเลยค่ะ คุณลูกค้าจ๋านะคะ มีที่รับสายวายสายนะคะ ปกติทั่วไปเลยนะคะ เหมือนตัวยกสูงเลยนะ แต่พวงมาลัยเป็นแบบยูริเทนนะคะ จะยังไม่ใช่พวงมาลัยหุ้มหนังนะคะ แล้วก็ไฟนะคะก็จะเป็นแบบออโต้ให้แล้วเรียบร้อยนะคะ เป็นไฟแบบออโต้ให้แล้วเรียบร้อย คุณลูกค้ามีหน้าที่ขับหล่อๆอย่างเดียวเลยนะ ไม่ต้องมาคอยเปิดปิดไฟนะคะ แล้วก็เป็นหน้าจอที่ขนาดใหญ่นะคะ ที เอฟ ที นะคะ เสร็จปุ๊บต่อมาค่ะ คุณลูกค้าจ๋ามาดูที่หน้าจอตรงนี้นะคะ เป็นหน้าจอขนาดที่ใหญ่ขึ้นนะคะ ประมาณหน้าจออยู่ที่ แปด นิ้วนะคะ เป็นแบบทัชสกรีนนะคะ นี่เลยค่ะ แล้วที่สำคัญค่ะนะคะ มาพร้อมแล้วที่สำคัญค่ะ มาพร้อมกับตัว Apple CarPlay Android Auto นะคะ แบบไร้สายกันไปเลยค่ะ คุณลูกค้าจ๋านะคะ โดยที่ไม่ต้องเสียบสายนะคะ ก็คือสามารถเชื่อมได้เลยโดยแบบไร้สายนะ ขยับมาอีกนิดนึงค่ะ ก็จะเป็นฟังก์ชันต่างๆที่ Toyota ยังเคยมีนะคะ แล้วก็ยังมีที่ตัวเสียบ ยู เอส บี ให้นะคะอ่านะคะ ตัวนี้นะคะจะมีทั้งหมด หก เกียร์นะ เป็นเกียร์ manual มีทั้งหมด หก เกียร์นะคะ เกียร์ อาร์ จะใส่ไปข้างหน้านิดนึงนะคะ คุณลูกค้าจ๋า อันนี้ไม่ต้องสับสนเนาะ มีทั้งหมด หก เกียร์ ต่อมาค่ะนะคะ ตัวนี้สัญลักษณ์ตรงนี้นะคะ Eco Mode Power Mode นะคะ ก็คือคุณลูกค้าสามารถเปลี่ยนโหมดการใช้โหมดการขับขี่ได้นะคะ โหมด Eco ก็คือตามชื่อเลยค่ะ คุณลูกค้าจ๋านะคะ จะเป็นโหมดประหยัดน้ำมันนั่นเองเนาะส่วนโหมด Power Mode นะคะ ก็คือเป็นโหมดที่แรงนะคะ คุณลูกค้าสามอยากขับสนุกนะคะ ก็สามารถมาเปลี่ยนใช้โหมดนี้ได้เลยนะคะ เป็นโหมด Power Mode เนาะแล้วก็อ่ามันก็จะมีโหมด normal ด้วยนะคะ โหมดปกติด้วยนะคะ มีทั้งหมด สาม โหมดด้วยกันนะคะ แล้วก็จะมีที่วางแก้วให้อยู่ที่ หนึ่งตำแหน่งนะคะประมาณนี้เลยนะคะ
นะคะใน
ในส่วนของด้านคนขับนะคะ ตัว Mid นะคะ Mid เกียร์ธรรมดานะ ตัวนี้จะมาพร้อมกับเบาะผ้านะคะ ยังไม่ใช่เบาะหนังนะ แต่คุณลูกค้าเนี่ยสามารถเปลี่ยนเป็นเบาะหนังได้นะคะ เดี๋ยวจะพานำชมในส่วนของด้านท้ายรุ่นตัว Z Edition กันนะคะ คุณลูกค้าจ๋านะคะ ว่ามันแตกต่างจากตัวยังไงกับตัว Prerunner เนาะคือตัวนี้นะคะก็คือเอกลักษณ์ของ Toyota เลยนะคะ มาพร้อมกับไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นั่นเองค่ะ คุณลูกค้าจ๋านะคะ แล้วตัว Z Edition นะคะ ก็มาพร้อมกับไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะคะ แล้วก็ไฟเป็นแบบ ไฟท้ายแบบ แอล อี ดี Light Guiding นะคะอ่ะแล้วตัวนี้สัญลักษณ์นะคะ Hilux เนี่ยเป็นสีดำแล้วนะคะ ซึ่งจากเดิมเป็นสีโครเมียมนะคะ แล้ว Revo ก็เป็นสีดำแล้วนะคะ ในส่วนของตัวรุ่น Mid นะคะ คุณลูกค้าจ๋ารุ่น Mid Entry รุ่น Mid นะคะ Z Edition เนี่ย ตัวนี้นะคะเขาจะมีกันชนท้ายมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ นี่เลยค่ะ อันนี้ติดตั้งมาจากโรงงานให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ตัวนี้จะไม่ได้ใส่กันชนท้ายนะคะ คุณลูกค้าจ๋านะคะ จะติดมาแบบนี้เลยนะคะ จะไม่มีกันชนท้ายให้จะจะมีตัวคล้ายๆเหมือนตัวสเกิร์ตแบบที่คุณลูกค้าเห็นนะตอนนี้เลยนะคะอ่ะแล้วมือจับนะคะก็จะเป็นสีดำค่ะนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นรถที่โชว์นะคะ จะยังไม่ได้ติดกระบะ liner ให้ แต่เวลาที่คุณลูกค้าสั่งจองก่อนที่จะออกรถอะค่ะ ติ๋วก็จะมีของแถมให้ครบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นประกันภัยชั้นหนึ่งกระบะ liner ฟิล์มอะไรแบบนี้นะคะ มีของแถมให้ครบหมดเลยนะคะ แล้วก็การบรรทุกของนะคะ ก็จะใส่ได้เยอะเหมือนตัว Prerunner เลยนะคะ นี่เลยค่ะ อันนี้คือ กระบะท้ายนะคะ แล้วหรือว่าเราจะใส่ตัวช่วยผ่อนแรงฝากระโปรงท้าย ได้ ใส่ตัวช่วยผ่อนแรงฝากระโปรงท้ายก็ได้เช่นกันนะคะอ่ะนะคะเดี๋ยวดูรอบตัวรถนะคะ นี่ตัว Z Edition นะคะ ตัว Z Edition นะคะ สีที่โชว์อยู่นะคะ เป็นสีเทาดำนะคะ คุณลูกค้าจ๋านี่เลยค่ะนะคะ เดี๋ยวเรามาดูรอบตัวรถพร้อมๆกันนะคะ แบบนี้เลย ยังไงบ้างคะติ๋วก็พานำชมเรียบร้อยแล้วนะคะ ในส่วนของตัวรุ่น Revo สองจุดสี่ Mid ตัว Z Edition นะคะ เกียร์ธรรมดานะคะ เป็นเจ้าตัวสุดหล่อคันนี้นะคะ ก็คือถ้าติ๋วรีวิวตรงไหนผิดพลาดประการใดนะคะ ติ๋วก็ต้องขอประทานโทษด้วยนะคะ แล้วมีอะไรที่แนะนำนะคะ ก็สามารถ คอมเมนต์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ แล้วที่สำคัญค่ะคุณลูกค้าจ๋านะคะ ดูแล้วนะคะอย่าลืมกดไลค์ให้กับติ๋วทุกๆคลิปด้วยนะคะ แล้วตอนนี้นะคะตัวนี้ก็จะมีโปรโมชั่นนะคะ ก็คือดาวน์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ผ่อน สี่ ปีนะคะ ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ กันไปเลยค่ะนะคะ แล้วปีต่อไปนะคะ เดี๋ยวทักกันมาอีกทีนึงนะคะ ว่าดอกเบี้ยเท่าไหร่นะคะ หรือจะเปลี่ยนแปลงเป็นส่วนลดก็ได้เช่นกันนะคะ แล้วที่สำคัญถ้าเป็นลูกค้าซัพพลายเออร์นะคะ ก็ได้ ส่วนลดเพิ่มอีก สามหมื่น บาทไปเลยค่ะนะคะอ่านะคะหรืออสนใจแคมเปญไหนก็อย่าลืมทักมาหาติ๋วได้เลยนะคะ แล้วก็ขอขอบพระคุณคุณลูกค้ามากๆที่รับชมนะคะ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ติ๋วทุกๆคลิปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการกดติดตามหรือการกดแชร์นะคะ กด subscribe นะคะ อย่าลืมกดให้กันทุกๆคลิปนะคะ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กันนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
<laughs>